แบบฝึกหัด 2.9 หน้า 78 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลหาร ในหน้านี้นะคะ จะเป็นการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ เราอาจหาผลหารโดยการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วน แล้วหาผลหารของเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะ แล้วเขียนผลหารให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ 2.4 หาร 3 วิธีทำ 2.4 หาร 3 เปลี่ยน 2.4 ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ได้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 ซึ่งก็คือ 24 ส่วน 10 หารด้วย 3 3 เป็นจำนวนนับนะคะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็คือเศษ 3 ส่วน 1 นะคะ การหารเศษส่วน เราก็จะเปลี่ยนจากหารให้เป็นคูณนะคะ ได้เป็น 24 ส่วน 10 คูณด้วยส่วนกลับของ 3 ซึ่งก็คือเศษ 1 ส่วน 3 24 กับ 3 ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 3 3 คูณ 1 ได้ 3 3 คูณ 8 ได้ 24 ตัวส่วนให้เป็น 10 นะคะ ตัวเศษเหลือ 8 คูณ 1 ตัวส่วนเหลือ 10 คูณ 1 นะคะ ได้เป็นเศษ 8 ส่วน 10 เศษ 8 ส่วน 10 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ก็จะได้เป็น 0.8 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 0.8 ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 5.92 หาร 8 วิธีทำ 5.92 หาร 8 เท่ากับ เปลี่ยน 5.92 ให้เป็นเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 ได้เป็น 592 ส่วน 100 หารด้วย 8 เท่ากับ 592 ส่วน 100 เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ คูณด้วยส่วนกลับของ 8 ซึ่งก็คือเศษ 1 ส่วน 8 8 กับ 592 ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 8 8 คูณ 1 ได้ 8 8 คูณ 7 ได้ 56 59 ลบ 56 เหลือ 3 เป็น 32 8 คูณ 4 ได้ 32 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 74 คูณ 1 ได้ 74 ตัวส่วน 100 คูณ 1 ได้เป็น 100 74 ส่วน 100 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ก็จะได้เป็น 0.74 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 0.74 ต่อไปข้อ 3 นะคะ 11.4 หาร 6 วิธีทำ 11.4 หาร 6 เท่ากับ เปลี่ยน 11.4 ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ได้เป็น 114 ส่วน 10 หารด้วย 6 เท่ากับ 114 ส่วน 10 คูณด้วยส่วนกลับของ 6 นะคะ ซึ่งก็คือเศษ 1 ส่วน 6 6 กับ 114 ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 6 6 คูณ 1 ได้ 6 6 คูณ 1 ได้ 6 11 ลบ 6 เหลือ 5 เป็น 54 6 คูณ 9 ได้ 54 ตัวเศษเหลือ 19 คูณ 1 ได้ 19 ตัวส่วนเหลือ 10 คูณ 1 ได้ 10 ได้เป็น 19 ส่วน 10 19 ส่วน 10 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ได้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ซึ่งก็คือ 1.9 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 1.9 ต่อไปข้อ 4 นะคะ 27.69 หาร 13 วิธีทำ 27.69 หาร 13 เท่ากับ เปลี่ยน 27.69 ให้เป็นเศษส่วนนะคะ ได้ตัวส่วนเป็น 100 นะคะ เขียนได้เป็น 2,769 ส่วน 100 หาร 13 เท่ากับ 2,769 ส่วน 100 คูณด้วยส่วนกลับของ 13 นะคะ ก็คือ 1 ส่วน 13 13 กับ 2,769 ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 13 นะคะ 13 คูณ 1 ได้ 13 13 คูณอะไรได้ 27 13 คูณ 2 นะคะ ได้ 26 27 ลบ 26 เหลือ 1 เป็น 16 13 คูณ 1 ได้ 13 16 ลบ 13 เหลือ 3 เป็น 39 13 คูณ 3 ได้ 39 ได้เป็น 213 นะคะ ตัวเศษเป็น 213 คูณ 1 ได้ 213 ตัวส่วนเหลือ 100 คูณ 1 เป็น 100 213 ส่วน 100 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ซึ่งก็คือ 2.13 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 2.13 ต่อไปข้อ 5 นะคะ 5.275 หาร 25 วิธีทำ 5.275 หาร 25 เท่ากับ เปลี่ยน 5.275 ให้เป็นเศษส่วนนะคะ ได้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 1,000 ได้เป็น 5,275 ส่วน 1,000 หารด้วย 25 เท่ากับ 5,275 ส่วน 1,000 คูณด้วยส่วนกลับของ 25 ซึ่งก็คือ 1 ส่วน 25 25 กับ 5,275 ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 25 เลยนะคะ 25 คูณ 1 ได้ 25 25 คูณ 2 ได้ 50 52 ลบ 50 เหลือ 2 เป็น 27 25 คูณ 1 ได้ 25 27 ลบ 25 เหลือ 2 เป็น 25 นะคะ 25 คูณ 1 ได้ 25 ได้เป็น 211 เท่ากับ 211 คูณ 1 ได้ 211 ตัวส่วน 1,000 คูณ 1 ได้ 1,000 เป็น 211 ส่วน 1,000 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ ซึ่งก็คือ 0.211 คำตอบนะคะ 0.211 ต่อไปข้อ 6 ค่ะ 45.05 หาร 17 วิธีทำ 45.05 หาร 17 เท่ากับ เปลี่ยน 45.05 ให้เป็นเศษส่วนนะคะ ได้เป็น 4,505 ส่วนด้วย 100 หารด้วย 17 เท่ากับ 4,505 ส่วน 100 คูณด้วยส่วนกลับของ 17 นะคะ ซึ่งก็คือ 1 ส่วน 17 17 กับ 4,505 ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 17 17 คูณ 1 ได้ 17 4,505 หาร 17 นะคะ 17 คูณ 2 ได้ 34 45 ลบ 34 เหลือ 11 ดึง 0 ลงมาเป็น 110 17 คูณ 6 นะคะ 6 7 42 ใส่ 2 ทด 4 6 1 6 บวก 4 เป็น 10 เป็น 102 110 ลบ 102 เหลือ 8 ดึง 5 ลงมาเป็น 85 17 คูณ 5 ได้ 85 นะคะ ดังนั้น 17 คูณ 265 ได้ 4,505 นะคะ ตัวเศษเหลือ 265 คูณ 1 ได้ 265 ตัวส่วนเหลือ 100 คูณ 1 เป็น 100 ได้เป็น 265 ส่วน 100 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ได้เป็น 2.65 คำตอบนะคะก็คือ 2.65